อาจารย์ครับใน เขาถามมาว่าในคืนวันศุกร์ ล้อมรอบอ่านยาซีน และ ขอดุอาซึ่งมีเหยือกน้ำอยู่ตรงกลาง อ่านเสร็จแล้วแบ่งแบ่งปันกันดื่มพิธีแบบนี้เป็นบิดอะฮ์หรือไม่
เออนะ
ครับ
คือถ้าพี่น้องมองมองภาพไม่ออกก็ก็จะ คิดว่าเอ๊ะแล้วก็อ่านกุรอาน
ครับ
เอ๊ะแล้วก็ขอดุอาล่ะ
อืม
มัน มันเป็นเรื่องดีไม่ใช่เหรอมันเป็นเรื่องที่ศาสนาสอนไม่ใช่เหรอ บางคนก็เลยจับพลัดจับผลูไปว่านี่แหละคือพิธีกรรมศาสนาแหละเพราะมันมี มันมีการกุรอานมันมี ขอดุอาอยู่ด้วย
ครับ
แต่จริงๆแล้ว เราไม่ได้อ่านกุรอาน
อืม
เราไม่ได้ขอดุอา พิธีกรรมอย่างนี้เขาไม่ได้เรียกว่าการอ่านกุรอาน
ครับ
เขาไม่เรียกการขอดุอาแต่มันเป็นพิธีกรรม
อืม
ใช่ไหม
ครับ
เป็นพิธีกรรมคือเมื่อตั้งกรอบเป็นพิธีกรรมก็ไปเอากุรอานมาใส่เอาดุอามาใส่นั่นแหละเหมือนกับ เหมือนกับอิซิกุโบนั่นแหละ
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ก็น่าจะใช่
ที่อ่าที่ มันมันมันคือที่บอกว่า
เพราะ ล้อมรอบอ่านยาซีน
ที่บอกว่าเหมือนเนี่ยเพราะอะไรเพราะเรามาตั้งพิธีกรรมแล้วก็ไปเอาไอ้นู่นมาใส่
ครับ
อ่าอะไรกุรอานเอาซิกรุลลอฮ์เอาศอลาวาตเอา
กุรอาน
อะไรต่อมาใส่กลายเป็นพิธีกรรมแล้วเวลาเราถามเนี่ยมันคืออะไรเอ้าอ่านกุรอาน
ครับ ครับ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่
อ่า อย่างเงี้ยเหมือนกัน
อืม
เพราะงั้นไอ้ที่ทำเนี่ยมันคือพิธีกรรม
ครับ
พิธีกรรมแล้วก็ที่ไปเอาเรื่องของศาสนา
อืม
เอามาใส่ มันมันต้องถามว่าเอ้าต้นเรื่องมันเป็นยังไงอะ
อืม
ต้นเรื่องเป็นยังไงมีที่มาจากกุรอาน มีที่มาจากหะดีษ หรือมันมีที่มาจากร่องรอยของเหล่าซอฮาบะห์ชาวบรรดาสลัฟซอเลห์
ครับ
ในยุคต้นๆไหม
อืม
มีไหมที่เขาทำพิธีกรรมกันอย่างเงี้ยนั่งล้อมวงอ่านยาซีน ก็จะมีคนนำอ่านแล้วก็อ่าน
ครับ
ไปพร้อมๆกันทำพิธีกรรมมันมีไหม
แหม
อาจารย์ว่ามีไหม
ถ้าเกี่ยวเกี่ยวกับพิธีกรรมที่มองจากบ้านเราเป็นหลักเนี่ย ก็เท่าที่เรียนรู้มามันก็ไม่มีหรอกอาจารย์
อืม
คือคนที่ทำแบบนี้อาจารย์เขาก็ เขาก็คิดดีนะอาจารย์
อืม
อย่างเช่นมองจากตรงเนี้ยมันมันมีหลายพิธีกรรมอยู่ในอันเดียวอยู่ในครั้งเดียวกันก็คือ
อืม
มีอ่านยาซีนมีอะไรเนี่ยก็ว่าไงว่ามีทำอิซิคุโบ แล้วก็ยังไม่พอเนี่ยต้องมีบุรดะห์ด้วยเพราะว่ามีน้ำอีก เวลามีน้ำก็จะก็จะจะวางน้ำวางขันไว้ตรงกลางแล้วก็จุดเทียน
ตอนนี้แสดงว่าไม่ครบสูตรสิ
เนี่ยใช่เลย ถ้าดูจากคำถามเนี่ยโอ้ยแสดงว่าคือ ไม่ได้อ่านยาซีนอย่างเดียว ต้องมีพิธีกรรมอื่นเข้ามาอีก
อ่า อ่า
อ่ามี ทำบุญได้อีก
อ่า
ทำบุญได้ อ่านสลงสลวาดคือว่าง่ายว่าบัรซันยีหรือบุดดาเนี่ยก็ต้องเอามาเกี่ยวข้องด้วยโดยโดยมีน้ำ
อืม
ไว้ตรงกลางซึ่ง อย่างผมที่เคยเคยได้ประสบมาอาจารย์น้ำเนี่ยเวลาหลังจากอ่านยาซีนเสร็จแล้ว
อืม
หลังจากทำบุรดะเรียบร้อยแล้วบุรดะเขาก็จะต้องจุดเทียนด้วย จุดเทียนแล้วก็เอาวางไว้บนขันน้ำมาแหละก็ให้หยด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 ไปก็คนว่าบุรดะก็ว่าไปเรื่อย จนกระทั่งจบก็ถึงจะดับเทียน
อืม
ดับเทียนเสร็จแล้วก็ค่อยขอดุอา
อืม
น้ำนั่นเขาก็จะเอาไป เอาไปดื่ม บางทีก็ ถ้ามันน้อยก็เอาไปใส่โอ่ง
ไปผสม
ผสมใส่โอ่งเพื่อจะเอาบารักัต
ไม่เทในคลองประปาเลยเหรอมันจะได้ ออกไปตามก๊อกตามบ้านทั่วหน้าเลย
อืม นี่แหละมันจะเป็นลักษณะแบบนี้อาจารย์มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ซึ่ง ซึ่งเท่าที่เรียนมาก็ไม่พบมาอาจารย์
อาจารย์ผมถามหน่อย
ครับ
แล้วไอ้ไอ้พิธีอย่างเงี้ยมันไม่มีอย่างนี้อาจารย์ว่า
ไม่มี
แล้วไอ้น้ำนี่ล่ะจะหุกกลมยังไงมันเป็นน้ำมนต์ไหม
อืม
อ๋อที่ว่าอาจารย์ว่าเอาเทียนหยด
ครับ อืม
ใช่ไหม
ใช่
อ่านไปแล้วก็จุดเทียนที่ที่ปากขันหรือปาก
ใช่ปากขันปาก
ปากปากอะไรนะ
แล้วแต่บางทีเอาถังน้ำมาวางบางทีก็
อืม แล้วเราก็เชื่อว่าไอ้น้ำนี้ มันสามารถที่จะช่วยบำบัดรักษาอะไรต่ออะไรเป็นน้ำบารักัตอะไรนะ
ใช่
จากพิธีที่ผิด แต่บารักัตมันเกิดไงล่ะ
เกิดจากอัลกุรอานที่อ่าน
ก็ก็ก็เรามาทำพิธีกรรมนี่ไง
ใช่
มันมันไม่มีมันไม่ไม่มีที่มา
ไม่มี
อาจารย์ ไม่รู้ว่าแถวบ้านอาจารย์มีน้ำคุตบะห์ไหม
มีอาจารย์
ฮะ
มี
มีอ่ะ
ตอนผมเป็น <laughs> อยู่ที่อันฮุดา
เออผม ผมนึกว่าอาจจะไปเอ่ยชื่อเขา
<laughs> มี มีเหมือนกันอาจารย์คนเขาแอบมาไว้
อืม
มาแอบมาไว้ใส่กระติก มีเหมือนกันแต่ตอนนี้เราอาลัมนะ
ผมไม่ต้องบอกที่แล้วกันว่าที่ไหน
ครับ
พอวันศุกร์แล้วก็ถือกาถือกระป๋องกันไปเป็นแถวแล้วถือเหยือกถือถือขวดแล้วแต่ใครจะมีล่ะ
อืม อืม
ถือกันไปเป็นแถวเลยนะ
ครับ
เอาไปวางไว้ใต้เพราะว่าไอ้ไอ้ไอ้มิมบัตเนี่ยเขายกสูงและไอ้ใต้เนี่ยมันโปร่ง เขาทำเป็นโครงก็ไปไว้ใต้อะ
อืม ครับ
ไปไว้ใต้พอใต้เต็มดีแล้วก็ตั้งรอบอะรอบ รอบ
อืม
เห็นไหมทั้งกระป๋องทั้งกาทั้งอะไรแต่อะไรเลย
อืม
อืมบางทีคนที่จะขึ้นคุตบะก็เอาถือไม้ตุกะแล้วก็เอาไม้ตุกะไปจิ้มหน่อย ไปจิ้มหน่อย
อืม
อืมไม่รู้ว่าปลายไม้ตุกะมีขี้จิ้งจกขี้ตุ๊กแกเปื้อนอะไรก็ไม่รู้นะน้ำ น้ำบรากัตเนี่ยน้ำคุตบะ
อ่าน้ำรักกัน
เดินเวลาเราเสร็จเรียบร้อยก็ถือกลับบ้าน
ครับ
ถือกลับบ้านก็เอามาเทผสมกับน้ำในโอ่งที่บ้าน
ครับ
อืมเป็นน้ำบรากัต
อืม
ซึ่งมันเป็น ความเชื่อที่มันเป็นเป็นอันตราย
ครับ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่
กลายเป็นแต่ว่าเขาเขาเขาเชื่อว่ากลายเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์
หาสื่อ ใช่
ที่มีอิทธิฤทธิ์
อืม
ช่วยแก้อะไรต่ออะไรตามความเชื่อของเขา
ใช่
หรือคนบ้านเรานี่ก็แปลกนะจะมีข่าวมาเป็นระยะระยะใช่ไหม
ครับ
บางทีก็เกิดบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา
อ่าใช่
ไปกินไปดื่มกัน
ตรวจสอบแล้ว
หรือบางที่ก็นั่นนะไม่ใช่สังคมมุสลิมหรือมุสลิมก็ไม่รู้นะ
ครับ
ที่มีข่าวว่ามีมีตาน้ำผุดขึ้นมาบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะ
ครับใช่
เอาหรอไปตักไปกินไปดื่มไปแย่งกันพอตรวจสอบแหล่งที่มาจริงๆแล้วถังส้วม
อืมเป็น
อืม
เป็นส้วมซึมน้ำน้ำซึมมา
อ่า น้ำซึมมาจากบ่อส้วมพอพอซึมมาเนี่ยมันก็ผ่านทรายผ่านอะไรมามันก็ใสใช่ไหม
บ่อส้วม ครับ
อ่า อ่า มันไม่มีพิธีกรรมอย่างนี้มันไม่มีในศาสนาอิสลาม
อืม
คือถ้าเราอ้างว่าทำเป็นอิสลามทำเป็นอิสลามเราต้องหาต้นให้ได้
ครับ
ไม่ใช่ว่าอิสลามนี้ มันไม่มีใครสอนไม่มีใครทำกันมาเลยมันเพิ่งจะมาเกิดตอนนี้วะฮีไม่ได้มาเมื่อวานนี้นะ ใช่ไหมเพราะงั้นเราไปดูที่รากเหง้าเนี่ย ในสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนเนี่ย
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
มาแกนะมินอัมริดีนิกุมฟะอิลัยยะอะไรที่เป็นเรื่องศาสนาของพวกเจ้านะมาเอาจากฉันไป
ครับ
วะมาแกนะมินอุมูริดุนยากุมฟะชะนุกุมบิอะไรที่มันเป็นหน้าที่ของพวกเจ้าเนี่ยทำให้มันดีขึ้นไปเพราะงั้นไอ้ที่ทำเนี่ยมัน ทำเป็นศาสนาใช่ไหมล่ะ อ๋อ
หวังผลบุญ
อ้าวทำเป็นศาสนามีกุรอานมีดูโอมีอะไรต่ออะไรก็ไปอ้าวมี มีที่มาไหม
ไม่มี
อ้าวมีบอกว่าบรรดาซอฮาบะห์เลยมีอิหมัมชาฟีอีแกทำไหมอย่างเงี้ยแกสั่งแกสอนหรือเปล่า
แม้ถ้าเรียนไม่มีเหมือนกันอาจารย์
อืมอ้าวแล้วมันยังไง
มันประเพณีปฏิบัติของท้องถิ่น
เออ
ที่พบมานะเพราะตอนเรียนเคโรก็ไม่มีแต่ว่าเวลามาเจอมาเจอตามตามที่ ชุมชุมชนบางถิ่น บางสังคม
แปลว่าอิสลามสูตรใครสูตรมัน
ใช่
หรือใครจะนึกทำอะไรก็ได้
อืม
ใช่ไหม นี่อืม
ไม่ได้
ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกอินนัลลอฮะฟะรอดัลฟะรออิดะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดฟัรดูอะไรไว้เนี่ย วะลาตุดัยอูฮา หน้าที่ของ บรรดาผู้ศรัทธาก็คือเอาไปปฏิบัติอย่าละเลยอย่าเพิกเฉยอย่าปล่อยให้มัน
อืม
เอาไปทำ
ครับ
ใช่ไหมวะฮัดดะฮูดูดันเวลาที่กำหนดเรื่องขอบเขตอะไรไว้อย่าละเมิด
อืม
อย่าละเมิดฟะมาสกตะอันอัชยา สิ่งใดที่ไม่ได้บอกไม่ได้บัญญัติไว้เนี่ย เราะห์มะตันละกุมเป็นความเมตตาที่อัลลอฮ์มีต่อพวกเจ้าไกรอนิสยานินอัลลอฮ์ไม่ได้หลงลืม
ครับ
ฟะลาตับฮะซูอันฮาไม่ต้องไปค้นหามัน
อืม
ไม่ใช่อัลลอฮ์อัลลอฮ์ลืมมาเปล่าอัลลอฮ์ไม่ได้หลงลืมอย่าไปค้นหามันไม่ต้องไปค้นหามันนี่ถ้าอัลลอฮ์บัญญัติให้เป็นศาสนาให้ทำเนี่ย
เราก็ต้องทำ
อ่ามันก็ มันมันก็ต้องเป็นวางอยู่ในฮุกกลม
ใช่
ทั้งห้าให้ได้จะเป็นบัญญัติศาสนานะ
ครับ
ไม่วาญิบก็ซุนนะห์ละเพราะภาคที่จะใช้ให้ปฏิบัติเนี่ยมันมีวาญิบ
อืม
วาญิบแปลว่ามีตัวบทคำสั่งใช้ขั้นเด็ดขาดให้กระทำถือเป็นวาญิบ หรือมีตัวบทสนับสนุนส่งเสริมให้กระทำอันนี้เป็นซุนนะห์ เห็นไหม
ครับ
มันต้องหาฮุกกลมลงให้ได้ หรือ ถ้ามีตัวบทห้ามเด็ดขาดมันเป็นฮารอม ต้องละเลิก ถ้ามีตัวบท อะไรปรามมันก็คือมักกะโรแต่ถ้าไม่ใช่ไม่ห้ามไม่ปรามอะไรมันคือมุบาห์
มุกรอ
คือทำก็ไม่ได้ไม่ได้บุญไม่ได้บาปอะไร คือมันเรื่องดุนยาละ ไม่ได้บุญไม่ได้บาป จานกินข้าวข้าวเย็นเนี่ย ป่านนี้แล้วกินแล้วสิแต่ผมลืมกินนะ
ทานแล้ว ครับ เดี๋ยวกลับไปอาจจะทานอีก
ผมลืมกินเนี่ยนึกได้ มันนึกได้ บางทีเราก็อยู่ทำอะไรแต่อะไรลืมกินข้าว อืมกินแกงอะไร
ผม กินปลา
กินปลาระหว่างปลากับไก่อันไหนได้บุญมากกว่ากัน
ไม่มีไหนได้มากกว่า
อ้าวงั้นเด้อ
ครับ
แกงส้มกับแกงเผ็ดอันไหน อันไหนได้บุญมากกว่ากัน
ไม่มี
อ่านั่นแหละมันเรื่อง
เรื่องฮาลาล
มันเรื่องมูบา
เรื่องเรื่องมุบาห์
เอ้าคุณคุณจะกินอะไรยังไงก็คือฮุกกลมมันคือมูบา
ครับ
ใช่ไหมล่ะถ้าในกรณีที่ทำอย่างนี้ แล้วไปบอกว่าฮุกกลมมันมูบาทำก็ไม่ได้บุญไม่ทำก็ไม่ได้เอาไปทำทำไม
อืม
แต่ถ้าบอกว่ามันเป็นของดีเอาของดีมีบุญมีบุญก็ต้องหาฮุกกลมลงให้เจอ
อืม
เป็นวาญิบหรือเป็นสุนนะ
ต้องมา ต้องมีแบบ
อ่าแล้วมันมีที่มาแต่เป็นวาญิบก็ต้องมีตัวบทใช้ขั้นเด็ดขาดแต่เป็นซุนนะก็มีตัวบทสนับสนุนให้กระทำแต่ก็เวลาจะไปอ้างตัวบทก็สนับสนุนให้อ่านกุรอาน
ครับ ครับ อืม
แต่มาทำทำเป็นพิธีกรรมแต่เวลาเอาตัวบทมาเอาตัวบทอ่านกุรอาน มันคนละเรื่องใช่ไหม
ใช่
เขามีเทคนิคในการ อ้างอิงตัวบทหลักฐานแบบซิกแซก ไม่มีต้นแบบ
ไม่มีต้นแบบ
จากคำสอนของศาสนา
อาจารย์ว่ามันมีต้นแบบก็ เมื่อไม่ได้เมื่อไม่ได้เป็นซุนนะห์ก็ต้องเป็นบิดอะห์สิงั้น ก็ถามว่าเป็นบิดอะห์หรือไม่
ทำเป็นศาสนาไหมล่ะ
เขาทำเป็นศาสนาหรือเปล่าเขาหวังผลบุญแหละ
เออ เออ
เป็นศาสนาไหมอาจารย์เขาหวังผลบุญเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิ เอากุรอานไปใส่ดูอาไปใส่แม่
อืม
พอทำเป็นศาสนาในสิ่งที่ไม่มีต้นเรื่องต้นรากจากศาสนาเราเราพูดถึงพิธีกรรมนะ
ครับ
ไม่ใช่อ่านกุรอานไม่มีต้นเรื่องต้นรากจากศาสนาแต่หมายถึงเอากุรอานเอาอะไรต่ออะไรมาทำเป็นพิธีกรรมพิธีกรรมอย่างนี้ไม่มีต้นเรื่อง
ครับ
ไม่มีต้นรากจากศาสนาพอไม่มีต้นเรื่องต้นรากศาสนาเราก็มากำหนดกันเอง มันก็เป็น บิดอะห์เป็นอุตริในศาสนา
ครับ บิดอะห์ก็ไม่ดีแหละ
เราไม่ต้องตอบเลี่ยงนะนะก็บอกก็ตรงๆเนี่ยแหละ
ครับ
ใช่ไหม ที่ที่ไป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 ทำเนี่ยไปสอบมาเนี่ย ให้มันเป็นศาสนาใช่ไหม จะเอาบุญใช่ไหม
เจ้าบุญ
เอาดีใช่ไหมเออเพราะงั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าไม่ยับดากีไวรันอิสลามีดีนัน ใครก็ตามที่เสาะแสวงหาอื่นจากอิสลาม เอามาทำไมดีนันเอามาเป็นศาสนาเอาอื่นจากอิสลามเอามาเป็นศาสนา ฟะไลยุกบะละมินฮุ มันจะไม่ถูกตอบรับ วะฮุวะฟิลอาคิเราะติมินัลคอซิรีนพอไปวันอาคิเราะห์เขาจะอยู่ในสภาพที่ขาดทุน นี่บางคนก็อาจจะเฮ้ย มาว่าได้ยังไงเอาอื่นจากอิสลามเขาเอาจากอิสลาม
อืมกุรอานเนี่ย
เขาเอากุรอานเขาไม่ได้เอาพุทโธนะโมสังโฆภควโตอะระหะโตอะไรมาอะไร
อืม
เขาเอากุรอานนี่มันพูดไปได้เอาอื่นจากอิสลาม และอะไรรู้ไหมคืออื่นจากอิสลาม พิธีกรรมที่มาตั้งกันนี่แหละคืออื่นจากอิสลามไม่ใช่กุรอานอื่นจากอิสลามนะ
ครับ
ไม่ใช่ดูอาอื่นจากอิสลามนะแต่พิธีกรรมที่มากำหนดกันเองเนี่ยคืออื่นจากอิสลามเพราะอิสลามไม่ได้กำหนด
ครับ แม่อาจารย์พูดอย่างนี้เหมือนกับช่วงแรกที่อาจารย์พูดเลยว่าที่ซอฮาบะห์มาหาภรรยาท่านนบีมาหาท่านหญิงอาอิชะห์
อืม
แล้วก็ ต้องการที่จะ บวช ตลอดทั้งคืน
อืม
อ่าบวชบวชอะไรบวชไม่ใช่
ละหมาด
ว่าบวชทุกวันอ่าละหมาดทั้งคืนใช่ไหมแล้วจะไม่แต่งงาน
อ่า อ่า ครับ
อันนั้นถ้าเรามองเอาถามว่า อิสลามมีไหมเรื่องบวชมี
อืม
อิสลามมีไหมเรื่องละหมาดมีมีแต่ว่า
อืมอืม
วิธีการทำทำไม่เหมือนนบีนบียัง
ใช่
ยังยังสั่งห้ามเลยว่าง่ายนบียังบอกว่า
ใช่
ฉันกลัวอัลเลาะห์ตะอาลามากกว่าพวกท่าน
อ่า
ฉันยำเกรงอัลเลาะห์ตะอาลามากกว่าพวกท่านฉะนั้นฉันบวชแล้วฉันก็
อืม
ไม่บวชฉัน
บวช
ละหมาดแล้วฉันก็นอนฉัน
อืม
แล้วฉันก็แต่งงาน
อืม
ฉะนั้นนบีทิ้งท้ายว่าฟามันรอกีบานซุนนะตีฟะไลซามินีใครไม่ชอบใครไม่ปรารถนาสุนนะของฉันก็ถือว่าคนคนนั้นไม่ใช่อุมมะของฉันถ้าเกิดคนเอา อย่างที่อาจารย์บอกว่าบางบางคนอาจจะแย้งมาว่าก็ที่เอามาทำพิธีกรรมเนี่ยก็มันเป็นกุรอานมันมีมันมีต้นเรื่องเพราะกุรอานเป็นสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาใช้อยู่แล้วมันเป็นวะฮีจากอัลเลาะห์แล้วก็
อืม
อัลเลาะห์ตะอาลาก็สั่งใช้อยู่แล้วโดยที่นบีก็บอกอยู่แล้วว่าคุณค่าของแต่ละอักษรแต่ละอักษรเนี่ยมันมีสิบความดีมันมีสิบความดีเขาอาจจะอ้างอย่างนี้ได้แต่ว่า
อืม
อย่างที่อาจารย์บอกว่า วิธีการต่างๆนบีไม่ได้บัญญัติเอาไว้ เราไปจับอันนู้นมาใส่จับอันนี้มาใส่จับอันนี้มาใส่ที่เราคิดว่ามันเป็นความดีเรากำลังสร้างศาสนาใหม่ใช่ไหมอาจารย์ที่อาจารย์ยกอัลกุรอานที่บอกว่า
เออ อืม
ว่ามายับตะกีกอยรันอิสลามิดีนันใครที่แสวงหาศาสนาอื่นขึ้นมาที่อื่นจากอันอิสลามเนี่ยฟะลายุกบะลามินฮูอัลลอฮฺตะอาลาก็จะไม่รับ ว่าฮุวะฟิลอาคิเราะติมินัลคอซิดีนและในวันอาคิเราะห์เขาก็จะเป็น ผู้หนึ่งจากผู้ที่ขาดทุน
เพราะถ้าถ้าถ้าจะอ้างว่าไอ้ที่เขาเอามาใส่เนี่ย
อืม
มันไม่ใช่อื่นจากอิสลาม มันมันเอาในอิสลามนี่แหละแต่ประยุกต์สูตรใหม่
กับ
ใช่ไหมเพราะงั้นถ้าจะบอกว่าเอาในอิสลามเนี่ยเดี๋ยวนะอัตตะฮิยานะมีในอิสลามไหม
กับ อัตตะฮิยา
อืม
มี
อ่ามีไม่ได้อื่นจากอิสลามนะ
กับ
แถมอัตตะฮิยาใส่ไปหน่อย
อืม
ดูอาอิฟติตาอื่นจากอิสลามไหม
ไม่
แถมดูอาอิฟติตาใส่ไปหน่อย
อืมกองดีทั้งนั้นนะ
อ่า
เอาอาซานด้วยไหมจะได้ไล่ชัยฏอนด้วย
แล้ว อ่าอื่นจากอิสลามไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ่าก็ใส่ไปอีกหน่อย
อืม นี่พี่น้องต้องคิดนะครับพี่น้องต้องคิดว่า <laughs> คือนั้นอิสลามมันมีเรื่องเฉพาะของมันอยู่แล้วแต่วันนี้เรากำลังเอาสิ่งนั้นมาปนเอาสิ่งนี้มาเรียงเรียบเรียงหนึ่งสองสามสี่ห้าซึ่งในอันอิสลามไม่มี
อ่า อืม อืม
แล้วเราก็หวังว่ามันเป็นผลบุญ
อืม
ซึ่ง ไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้อง
มามาปรุงสูตรกันใหม่
ไม่มีในสุนนะห์มันก็ต้องเป็นบิดอะห์
ไม่มี ใช่
นะครับอาจารย์คือตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญอาจารย์เพราะว่าทุกวันเนี่ยคนก็ยังทำเนี่ยคำถามพวกนี้จะมีอยู่ตลอดอาจารย์
อืม
แล้วก็ถามกันไม่หยุดถามกันตลอดก็เพราะว่าสังคมมันมันทุกวันมันมีมันทำอยู่
ยังทำอยู่ อืม
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเขาถามว่าในคืนวันศุกร์ เพราะคืนวันศุกร์ จะต้องรณรงค์ทำกันแหละ
คือ คืนวันศุกร์ก็คือค่ำปะฮัดกับภาษาโบราณเขาเรียกไงค่ำปะฮัด
คำประหัต ใช่
คืนคืนวันศุกร์อะไรนะออกสำเนียงไงนะ
กับ
ค่ำวันพฤหัสคืนวันศุกร์
เนี่ยก็แหม ลำบาก
หรือบางบางที่เขาก็จะนัดรวมพลกันที่มัสยิด
ใช่
ไม่ได้ทำตามบ้าน
ครับ
คือคืนคืนอะไรค่ำปะฮัดคืนวันศุกร์นี่ก็จะไปสุเหร่ากัน
ไปสุเหร่า
อ่าถือขนมนมเนยไปรวมกันแล้วก็เป็นเนี่ยรวมกันทำพิธีกรรมแล้วก็เอาขนมนมเนยไปแจกกินกัน
อืมใช่
อืม
เพื่อ ไปทำไว้ง่ายว่าก็คือซีกูโบแหละเนี่ย
อืม
ก็คือแล้วก็อุทิศ ผลบุญให้กับคนตาย
อืม
หวัง หวังว่าเพื่อให้คนตายได้รับประโยชน์
อืม
นะจะเป็นลักษณะนี้เนี่ยดีอาจารย์
เนียดดี อืมแต่วิธีมันไม่มีในอิสลาม
วิธีไม่มีในอิสลามอืม
เพราะงั้นอาจารย์ต้องพูดให้เยอะในประเด็นอย่างนี้เพราะว่า
ครับ
อาจารย์มีข้อมูลแล้วก็ประสบการณ์จริงจากตัวเอง
อืม ครับ
อืม
กับผม
อะไรยังไงมันผิดมันถูกตรงไหนเอาเลยอาจารย์เอาเต็มที่เลย
ผมเองอาจารย์ถามว่าเมื่อก่อนเคยทำไหมเมื่อก่อนเราเคยทำเราต้องยอมรับแต่ว่าวันนี้เวลาเราได้เรียนรู้เนี่ย
อืม
อัลลอฮฺตะอาลาก็ ให้ ให้ทางนำกับเราให้แบบอย่างกับเราที่แบบอย่างต้องมาจากท่านนบีเรื่องศาสนาต้องมาจากท่านนบีซอฮาบะห์มีความเข้าใจอย่างไรเราเรามองแล้วคน ยุคซอฮาบะห์เนี่ย ได้รับ ความพึงพอพระทัยได้รับการยินดีจากอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ย เรามองจากคนยุคซอฮาบะห์ก็ดีหรือว่าคนที่ตามบรรดาซอฮาบะห์ตามท่านนบีเนี่ยคนเราเนี่ยเวลาเขา ถามว่าคนในยุคก่อนมีคนตายไหม เขาก็มีแต่ว่าเมื่อเราศึกษาแล้วคนเหล่านี้เขาก็ไม่ได้ทำในเรื่องของอิซิกุโบหรือว่า มานั่งอ่านยาซีนมีอะไรมีน้ำอยู่ตรงกลางอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็อุทิศ ผลบุญให้เมื่อเราศึกษามันก็ไม่มีเมื่อเราเมื่อมันไม่มีเนี่ยผมเองก็เปลี่ยนไงอาจารย์เมื่อก่อนว่าทำเพราะทำเพราะเราไม่รู้เวลาเราเรียนรู้บางทีเรารู้แล้วแหละอาจารย์แต่ว่าถ้าอัลเลาะห์ตะอาลาไม่ให้ความเข้าใจกับเราเนี่ย ไม่ให้ทางนำกับเราเราเราก็ไม่ได้
เออ
เราก็ไม่เปลี่ยนแปลงเหมือนกัน
อาจารย์พูดดีนะ
ครับ
รู้แต่ไม่เข้าใจ
ครับ กับหะดีษต้นหนึ่งที่นบีบอกอะ
อืม
ไมยุริลลาฮุบิฮิค็อยรันยุฟักกิฮุฟิดดีนใครที่อัลเลาะห์ตะอาลาปรารถนาที่จะให้เขาได้รับความดีอัลเลาะห์ตะอาลาก็
อ่า ให้
จะให้เขานั้นเข้าใจ
เข้าใจศาสนา
เข้าใจศาสนาดังนั้นตรงเนี้ยมีผู้รู้หลายคนเราพูดกันง่ายว่าถามว่าเขารู้ไหม
รู้ไหม รู้
รู้
เข้าใจไหม
แต่ก็ <laughs> วัลลอฮุอาลัม
บางคนก็อาจจะทั้งรู้ทั้งเข้าใจแต่ติดปัญหาและอุปสรรค
ครับ ครับ
ในบางเรื่องบางบางแง่บางมุม
อืม
เกรงใจ มันติดอยู่ในนี้ติดติดอยู่ในนี้
ใช่ ครับ
คือถ้ามันไม่ติดอยู่ในนี้มันก็ ไม่ไม่ใช่เรื่องยาก
ไม่เป็นไร ใช่ผมมาเคยถามอาจารย์เพื่อนกันนี่แหละ
อืม
เฮ้ยทำไมเอ็งไม่เลิก เฮ้ยไม่ได้แล้วที่บ้านข้าเนี่ย ถ้าเลิกนะพังเลยเรา
อืม
คนไม่นับถือ
เอาตกลง ไปเรียนไปรู้มาเนี่ยจะนำชาวบ้านหรือจะมาตามชาวบ้าน เรียนเพื่อจะตามชาวบ้านก็ไม่ต้องไปเรียนสิ ก็ตามชาวบ้านชาวบ้านเอาไงก็เนี่ยนะ
ถ้ามองแล้วต้องตามอาจารย์
อืม
ถ้ามองแล้วต้องตามชาวบ้านเพราะ ผมเคยเคยอยู่ในในจุดนี้มาก่อนว่า
อืม
คือชาวบ้านเขาจะสั่งให้ทำ
อืม
วันนี้เอาชุดใหญ่นะ
อ่า
วันนี้ชุดเล็กไม่เป็นไรยาซีนไม่ต้องอ่านแค่กุลวัลลอฮ์พอ
อืม
สามต้น
คืออามานะที่เราได้ไปเรียนไปรู้กันมาเนี่ย
ครับ
ก็เพื่อที่จะรักษาศาสนาของอัลลอฮ์
อืม
ใช่ไหม
ครับ
อ่าแต่ว่าเรากลับ มามาทำตามในสิ่งที่ ชาวบ้านเขาต้องการให้ทำ
อืมใช่อาจารย์
มันคนละเรื่องกันแทนที่จะเป็นผู้ที่บอกชี้ทางนำให้กับชาวบ้าน
อืม
อะไรมันถูกอะไรมันผิด อะไรมันได้อะไรมันไม่ได้ อืม
บางทีคนเขาเขาไม่พูดพูดแล้วเนี่ยมันจะ คนจะไม่นับถืออาจารย์เท่าที่เห็นมาในสังคมเนี่ย สู้ปิดปากสู้ไม่พูดถ้าเราจะพูดก็พูดในทางอื่นไป
อืม
พูดในเรื่องอื่นไปแต่ว่าเรื่องขัดแย้งเครื่องเรื่องเรื่องพวกนี้จะไม่เอามาพูดเพราะถ้าพูดแล้วเนี่ยมันจะเข้าตัวด้วย
เลี่ยงเลี่ยงไป เอออาจารย์พูดเรื่องขัดแย้ง
ครับ
ถามว่าในอดีต มีใครเขาขัดแย้งกันในพิธีกรรมอย่างนี้ไหม
อดีตหมายถึง
นี่คือคนบ้านเราเราเรามักจะบอกว่าเฮ้ยวันนี้ปัญหาพวกนี้มันเป็นปัญหาคีลาฟียะห์
ครับ
เป็นปัญหาข้อขัดแย้งถามว่าคนในอดีต
อืม
มีใครเขาแย้งกันในพิธีกรรมอย่างนี้ไหม
ไม่มีอาจารย์
มัซฮับทั้งสี่มีใครเขาแย้งกันในพิธีกรรมที่เราทำไหม
ไม่
เราไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก เอาง่าย
แต่เราแต่เราก็มาเอามามาหลอกชาวบ้านเป็นปัญหาคีลาฟียะห์เพราะงั้นอย่าพูดเอามาพูดถามว่าใครเขาคีลาฟกับใครล่ะ
อืม
ใครเขาเถียงกับใครล่ะ
ครับ
ไม่มี
ในในในตัฟซีรอิบนุกะซีรเนี่ย บอกว่าอิหม่ามชาฟีอีเนี่ยบอกว่าอินนัลกิรออะตะลายาซิลุยะดาอูซาวาบิฮาอิลัลเมาตา
อืม
การอ่านอัลกุรอานเนี่ยอุทิศผลบุญของการอ่านเนี่ยไม่ ไม่ถึงผู้ตายอาจารย์อิหม่ามชาฟีอีเองเนี่ย
อืม
บอกบอกลักษณะนี้แต่คนก็ไม่เอา
อืม
คนบอกว่าอ๋อที่ไม่ถึงอ่ะเพราะว่า ไม่ได้เนียดไม่ได้อุทิศให้
อ่า
ถ้าอุทิศให้มันก็ต้องถึง
มันต้องถึง
อ่าไปกันอีก
ก็คือตอนนี้ตอนนี้ลืมละเวลาจะเอาอะไรบางทีเขาก็ย้ายมัซฮับมัซฮับไหนว่าได้อย่างที่ตัวเองจะเอาก็ย้ายมัซฮับ
อืม
แต่ว่าอิหม่ามนะวะวีก็มายืนยันในในกรณีที่อาจารย์ว่านี่แหละ
ครับ
ว่าถ้าเอาอย่างมัซฮับทางสายชาฟีอีแล้วถือว่า
อืม
ไม่ถึง
ไม่ถึง
ครับ
ใช่คือนี่แหละมันเป็นเงี้ยผมเนี่ยกลับมาผมชี้แจงนะอาจารย์อย่างเช่น บาบาซันยีผมผมผมก็ชี้แจงจริงๆบาซันยีกับบุดดามคนแต่งจริงๆแล้วมันมันคนละคนนะอาจารย์
ฮะ
อ่าบาซันยีนี่คนแต่งเกิดในปีหนึ่งร้อยเอ้หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ
อืม
ตายในปีที่หนึ่งหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสามหนึ่งเจ็ด หนึ่งสามหนึ่งเจ็ดฮิจเราะห์นะอาจารย์หนึ่งสามหนึ่งเจ็ดส่วนบุดดาเนี่ยคน แต่งเกิดในปีหกร้อยแปด
อืม
ฮิจเราะห์นะอาจารย์แล้วก็ตายในปีหกเก้าหก
อืม
เนี่ยถ้าเรามองจาก ปีฮิจเราะห์เนี่ย ก็ไม่ได้อยู่ใน ปีหรือว่าเป็นฮิจเราะห์ที่อยู่ในยุคสามร้อยปีด้วยด้วยซ้ำไป
อ่า ครับ
แล้วก็ เกิดหลังมีหลังอิหม่ามชาฟีอีด้วยซ้ำไปมีหลังอิมมะห์ทั้งสี่ด้วยซ้ำไป
ใช่
ฉะนั้นก็พยายามชี้แจงให้ให้เขาได้รู้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันไม่ใช่ศาสนา แล้วก็เวลาเราได้อ่านเราได้ศึกษาแล้ว ใน บัรซันยีเองในบุดดาเองเนี่ยมีการวิพากษ์วิจารณ์มากมายเกี่ยวกับเรื่อง ชิริก
อืม
บางถ้อยคำว่าอะไรนะอักซัมตุบิลกอมะริอัลมุนชัก ให้มาฉันขอสาบานกับดวงจันทร์ที่ถูกผ่าอะไรต่างๆบางที สิ่งอย่างนี้เราทำไม่ได้มนุษย์จะว่าอย่างนี้ไม่ได้จะไปสาบานต่อต่อมัคลุกไม่ได้ต่อสาบานต่ออัลเลาะห์
อืม
อย่างเงี้ยมันมันมีถ้อยคำอย่างเงี้ยซึ่งคนก็ไม่รู้
อืม
เป็นคนเอาหนังสือมาให้ผมดูผมบอก อ๋ออิหม่ามกับเราไม่ได้อ่านตรงนี้เรากระโดดข้ามหมดแหละ <laughs> กระโดดข้ามหมดแหละ
เออ เออมีสูตรมีสูตรมีเทคนิค
มีสูตรกระโดดข้าม
อืม
ก็ผมไปดูจริงๆอาจารย์อ๋อนี่มันกระโดดข้ามหมดเลยไอ้ตรงที่เขาวิจารณ์ว่าชิริกชิริกเนี่ย
อืม
กระโดดข้ามหมดนะอาจารย์ มันมันจะไม่มีใน
แล้วก็ไปอ่านทำไมอ่ะ
ก็ คนนำระดับผู้รู้เขานำธรรมและสังคมเขายังนิยมชมชอบ
นะ มันก็คือบทกลอน
มาอ่านกุรอานดีกว่าอาจารย์นะ
เออมันก็คือหนังสือที่เขา
มาอ่านกุรอาน
บทกลอนที่เขาเขาแต่งเขาประพันธ์ขึ้นมาเนี่ยบางเรื่องก็มีเรื่อง อะไรปรงประวัติอะไรบ้างบางบางบางเรื่องก็ตรงบางเรื่องก็ไม่ตรง
ใช่ประวัติ อ่า ใช่
แล้วก็เอามาอ่านกัน
อืมกับพี่น้องอย่าไปทำเลยนะครับเดี๋ยวมันโอกาสเรื่องไม่ดีมันจะเกิดขึ้นกับตัวเราเองโดยที่เราไม่คิดฝันนะครับก็คือในเรื่องของของชีริกเนี่ยนะครับมันมันมีถ้าเราไปเรื่องความเชื่อเนี่ยสำคัญมากหลีกเลี่ยงนะจ๊ะนะ
อืม อืม
หลีกเลี่ยงอย่าไปยุ่งมันเพราะว่าอิสลามไม่มีเอาง่ายๆว่าอิสลามไม่มีแล้วก็ท่านรอซูลุลลอฮ์บอกว่า มันอามิละอามัลันไลซะอะลัยฮิอัมรุนาฟะฮุวะรัดดุนใครที่ปฏิบัติงานหนึ่งทำกิจกรรมหนึ่งขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ไม่มีในศาสนาของเรา ก็นบีบอกว่างานนั้นจะถูกปัดถูกปฏิเสธไม่ถูกยอมรับ
อืม
นี่ก็งั้นไม่ต้องไปทำทำเสียเวลาเปล่า
อืม
นะอาจารย์นะ
อืมฮัมดุลิลละ
อัลฮัมดุลิลละ
นี่ผมนั่งฟังที่อาจารย์มูฮัมหมัดตอบนี่เลยคงจะเก็บ อึดอัดไว้ในใจอยู่นานนะ
ครับ
คือประสบมาเยอะนะ
ประสบมาเยอะ
ประสบมาเยอะทั้งโดน นะนะ โดนว่าโดนอะไรต่ออะไรแต่เราก็ชี้แจง
ครับ ชี้แจงพยายามชี้แจง
ในสิ่งที่พี่น้องไม่เข้าใจเราก็ชี้แจงให้พี่น้องเข้าใจเหมือนกับว่าเราเป็นกระบอกเสียง
ครับ
พูดแทนเพื่อที่ให้พี่น้องได้รู้ข้อเท็จจริง อะไรมันใช่อะไรไม่ใช่ในขณะที่พี่น้องบางคนเนี่ยเขาใจบริสุทธิ์
อืม
คือเขาอยากจะรู้ข้อเท็จจริงเวลาที่เขารู้แล้วเขาก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้แต่ว่าไม่มีใครบอกเขา
ครับ
พอมีคนบอกเขาเขารู้เอาเขาเขาเขาละเลิกได้ทันที
อืม
เพราะยังมีพี่น้องที่ใจบริสุทธิ์อย่างนี้ อีกเยอะ
ครับเขาแสวงหาความความจริงพร้อมที่จะเลิกวันนี้ผมพบก็หลายคนอาจารย์ที่เขาเปลี่ยนแปลงวันนี้เขาเปลี่ยนแปลง
อืม ใช่ อืม อืม
บางคนตอนนี้ก็บอกเดี๋ยวจะมาเป็นสบุรุษที่มัสยิดผม
อืม
<laughs> ก็บอก
อ่า
จะไปเป็นสบุรุษมัสยิดนั่นแล้วบอกเอ้าก็ไม่เป็นไรเอาละจะเป็นมัสยิดไหนก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเวลาเราจะทำอะไรเราให้คำนึงถึงว่าศาสนาสั่งใช้อะไรเรา นะแล้วเราก็ปฏิบัติไปตามนั้น
แต่ว่าเขาจะมีลูกลูกไม้เด็ดอยู่ลูกหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวตายกูจะไม่ให้ฝัง
อืม <laughs> มันจะไม่
ฮะ
ครับ
แล้วอาจารย์มีกูโบรองรับเขาเหรอ
เอามีละอาจารย์
ฮะ
ผมละ
มีแล้วนะมีมีกูโบนะ
ครับ มีละสี่แสนแปด ถมอ่ะ
อะไร โอ้แรงวัดทม
ครับตอนนี้ก็เรียรายอยู่
อ๋อ
ครับ
ยังเรียอะไรอยู่
ยังเรียรายอยู่ก็ทำดูเลยละ
อ้าว ต้องต้องการสมทบไหม
ต้องการต้องการ
<laughs> อ้าวต้องการสมทบมันบอกเองเลยบอกเอง
ได้ได้ ก็ถ้าพี่น้องนะครับมีความปรารถนาก็นะครับติดต่อผมได้นะครับที่มัสยิดนูรุลญะนะห์หรือว่าทางสถานีก็ก็ได้นะครับ
อืม
ก็เพราะว่าทางสถานีก็รู้เบอร์โทรผมนะครับก็ไปนะครับไปละหมาดร่วมกันได้ที่มัสยิด
อ่า อ่าบางทีก็บอกว่าเธอตายยังไม่ให้ฝัง ไอ้ผมก็เลยต้องต้องชี้แจงนะบอกว่าเวลาตายแล้วเนี่ยหมดหน้าที่แล้ว
อืม
มันเป็นหน้าที่ของคนเป็น เพราะงั้นใครจะไม่ฝังฝังไม่ฝังมันไม่ได้ผิดที่คนตาย
อืม
มันผิดที่ใครล่ะ
ที่คนเป็น
ผิดที่คนเป็นเพราะงั้นแผ่นดินของอัลลอฮ์เยอะแยะ
อืม
ที่ฝังเยอะแยะ ไม่ไม่รู้จะฝังที่ไหนมุสลิมนะอ่ะ
ครับเขาให้ฝังอาจารย์แต่ว่าต้องเสียตังค์หน่อย
มาบอกที่ที่ฝังเยอะแยะ
ไฟฝังแต่ต้องเสียตังค์หน่อย
อะไรอะไรก็มามาขู่ชาวบ้านไม่รู้เรื่องแล้วถึงมึงตายกูจะไม่ให้ฝัง
กับบางคนถอยอ่ะบางคน
ชาวบ้านก็กลัวอืม
กลัว กลัวมันเพราะมันจะมีเงินก้อนโต เงินมรเงินอะไรต่างๆมันจะมี
อ๋อ ไปติดตรงนั้น
มันติด <laughs> หลายติด
อืม
ครับก็พี่น้องนะครับเข้าใจนะครับในเรื่องของศาสนาพยายามศึกษาแล้วก็ พยายามนำเรื่องศาสนานำไปปฏิบัติ